นะวันนี้วันหยุด ตังออกครับผม เราต้องไปอีกหลายที่วันนี้ ไป นะ ก็มีหลายบ้านที่รอนะ คนให้ใจลอยคนคอยใจขาดครับตอนนี้ ไป
ถึงบ้านแล้ว ชาโก้วิ่งหนี
อืม ทำอะไร เอาเอาเข้า มาถึงบ้านหลังที่หนึ่ง เออโห
เอาให้ที่ก้างดีกว่า
มีมีอาหารด้วย กิจวัตรประจำวัน ประจำวันหรืออะไรประจำสัปดาห์
ประจำสัปดาห์ ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งอะ เอาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
เทแค่เคาะมาดิ
อ้าวอีกตัวหนึ่งอะมันต้องหกตัว
อืม ปล่อยมัน มันมากำลังมานู่นกำลังเดินมา รอกินกำลังรอกิน หิวกำลังหิว ไปเร็วเร็วเร็วใครไปก่อนได้ก่อน เร็ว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 ขย้ำอืม
นู้นถาดนู้น
อืมเออปล่อยมัน เออปล่อยมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเฮียอ้าว
ไม่เห็นกำลังนู้น
ไป เอา
ไม่รู้ว่ามาทำไมซื้อมาเยอะ
ยาอะไร โอ้ยาซื้อมาฝากครับ ไส้อั่ว โอ้ยเสียงดังจังเฮ้ยพอ
ย่าไม่รู้ว่ามา ไม่เห็นว่ามากันที่ย่าก็ซื้อมาน้อยสิ
เอาไปไว้นู่นกัน
ร้อนจะตายไม่ไปแล้วกลางกลางวันอ่ะ
เออ ไปเขาเขาทำไอ้นั้นอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ที่บ้านนู่นเนี่ย
อยู่บ้านเรา
เออ
เขาเอาไว้บ้าน
นะ อืม กิจวัตรประจำวันเออ
เขาไว้บ้าน
ใช่แต่ละเดือน
เออแต่แต่ละเดือน
แต่ละเดือนเนี้ย
เออเออช่วงตังออก อย่างเงี้ยมนุษย์เงินเดือน
เอ้ยรวยๆกันทั้งคู่แล้วนะลุงนะแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งกัน
อืมอืม อืมอืม เออ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
จะได้เหลียงย่า
อืมรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวเลยเอ้า